สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ เป็นเลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับเพิ่นให้มาด่วนๆเลยครับเพิ่นว่าบ่ต้องคล้องโดนนะครับเลขรัฐบาลไทยได้แล้วก็ฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเลขบ่หลายตัวเพิ่นว่าลองไปติดตามกันเลยครับ
นี่แล้วเดี๋ยวผมดับก่อน
โอ้
ผมต้มน้ำร้อน
โอ้
ต้มใหญ่อันหมอพร้อมนะบ่นี่
อ่าพร้อมแล้วครับอาจารย์
เออนอกว่าหันงวดเมื่อกี้นี่ว่าทวนหลังกันน้อยๆเนาะการรุดเนาะคุณหมอเนาะเป็นผมหันตัวใดไปบุญ
ครับ อันนี้รัฐบาลไทยนะครับเนาะ
อันนั้น เขาเรียกวิ่งบอก
ครับ
หรือจังไดนี่ล่ะก็ยามันออกว่าเอางวดไม่เลยเนาะหมอเนาะ
เอาไหมอาจารย์
เออเอางวดวันที่นี่ล่ะวันที่หนึ่งนี่ล่ะก็มีเลขวิ่งสองตัวเด้อหมอเด้อวิ่งศูนย์กับสองห้าหกแปดอ่าหนึ่งตุลาหกแปดวิ่งศูนย์กับสองบนหลักเหมือนกันเด้อหมอ
ครับผม
ก็มีศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สามอ่าแล้วก็ศูนย์หกก็อย่างละเออแม่ละศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกบัดนี้เอ่อแล้ววันนี้ก็ศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ดนี่เลขข้างบนหกตัวหมอ
ครับผม
เอ่อทั้งหมดหกตัวแล้วก็มีหมอลงผมตัวศูนย์สองกับศูนย์หกผมเนี่ย
อืม
เออศูนย์สองกับศูนย์หกกับสองหกเด้อว่าผมผมเน้นสามตัว
ครับ
เออผมเน้นสามตัว
บ่หลายบ่อาจารย์มีซ้ำนี่บ่ครับ
แบบนี้ เอาเออ มีเท่านี้ มีหกตัวเท่านี้
ครับผม
แล้ววันนี้เอาเลขสามตัวจากสองชุดเด้อหมอเด้อ
เลขอะไรเลขกันบ่
เออ เลขสามตัวจากสองชุดเลขกันบ่มี
โอ้จะเรียกสามตัวเนาะ
เออบ่มีถ้าที่เอากันก็เป็นสองสามสามหกยังไปยังสั้นแหละมันสิหลายไปโพดนะมันเฮ็ดให้ FC เบิ่งยาก
ครับผม
เอาตัวที่ผมคาดออกมาแล้วนี่ล่ะ
อ่าตัวสามตัวครับมันตัวไหนครับ
เออ นั่นถ้าเพิ่นนั่นคือมาไก่เพิ่นขึ้นล่องเอาเพิ่นจับใช้กันเอาคือสองยังสิก็จับใช้สามเอาก็สิเป็นสองสามไปจังซี่ล่ะหมอเอ่อแต่ว่าผมให้เลขกันไปแค่หกชุด
ครับผม
วงผมไปศูนย์สองศูนย์หกสองหกแล้วบัดนี้เลขสามตัวสองชุดเด้อหมอเด้อ
ครับผม
มีสองหกเจ็ดตัวสองหกเจ็ดแล้วก็มีอีกตัวหนึงอ่าศูนย์สามเจ็ดเนาะจับเป็นเลขสามตัวก็เอาอันอันเลขที่จับสองตัวเป็นเลขหลักร้อยหลักสิบคนนอกมันมาในเลขสามตัวก็ให้เพิ่นตัดข้างหาแต่เพิ่นบ่มาคือเพิ่นจับด้วยหมอเด้อ
ครับผม
เออแล้วว่าวงผมตัวนี้ล่ะสองหกเจ็ดนี่ล่ะหมอเอาตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
ลองลองเพื่อนดูหมอเบิดแล้วได้
อ่าแม่ตุ้ยทวน
เออเบิดแล้ว
เดี๋ยวแม่ตุ้ยทวนให้นะครับ
วิ่งศูนย์กับสองบนล่าง จับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ดสามตัวมีสองหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ด
ครับ ครับ
สองตัววงให้กับวงศูนย์สองสองหกสองเจ็ดสามตัวกับวงสองหกเจ็ดถูกบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับอันนั้นนั่นเนี่ยอันให้อันนึงแป๊ะแปะไปแน่ถ้าเพื่อนบ่ชอบในนี่ก็เพิ่นไปเลยวิทย์ไปเลยเป็นวินออกไป
ครับ
มันสิถือที่นั่นแหละเขียนไว้ว่าเลขวินเพิ่นไปไปเพิ่นไปจับเอาไว้ผมบ่ว่าคือผมจับเด้อเออมีศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดมีเลขตัวนี่ล่ะเพิ่นวิทย์ในนี่ล่ะเลขมีสีทองนี่อย่างหน่อยก็ต้องเป็นหนึ่งคู่ล่ะ
อืม ยิงวินมาอาจารย์
ไม่ที่เพิ่นมาแล้ว
วินตัว
เออเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยผมก็เอาออกมาในไห้มือนี่เพราะว่าสูตรสูตรที่ผ่านมามันหลุดหลุดหลุดมานะมันเข่าแต่วิ่งแต่หยังมาผมก็เลยสูตรนี้มันเข่าแล้วผมก็เลยจับออกมาใส่เพราะว่ามันเคย เคยผมเคยให้หมอตั้งแต่ช่วงแรกๆอะนะที่มันเข่าเข่าในช่วงแรกๆอะนะหมอ
ครับ วินตัวไหนเนี่ยอาจารย์ตัววิน
มันหลุดแล้ว ได้ลุมาเข่าอีกแล้วผมก็เลยเอาสูตรนี้ออกมาเด้อหมอเด้อเออเลขวิ่งนี่นะคนบ่ชอบที่ผมจับให้นี่ครับคนวิ่งเอาไม้เลยเนี่ยเอาศูนย์เอาหนึ่งเอาสองเอาสี่เอาหาเนี่ยละวิ่งกลับไม่หนีเด้อหมอเด้อ
เสี่ยวเก็ตอยู่บ่ครับ
เออเฉพาะเลขวินหวะผมเฮ็ดผมให้ไปนี่ให้ไปไอ้คนบ่ชอบผมจับไว้ให้คนวินเอาซุ้มนี่เอาไอ้คนจับเอาไม่เอาเลยไม่เรียกกันหกตัวที่ผมให้น้ำปนไปนี่เด้อ
ครับผม ครับมีอย่างแน่ครับอาจารย์เล็กวิน
เออ มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดอย่างหน่อยๆตรงนี้คู่หนึงหลักในนี่เพราะว่างวดที่แล้วเมื่อกี้นี่เนาะในสูตรของเพิ่นนั่นนั่นมันเข้าบนล่างเลยได้มันมี
ครับผม
สี่มีห้ามีอันนั้นน่ะนะที่มันออกมาแต่มันมาเข่าบนล่างก็ดูเขา
ครับผม
แต่นี่ในงวดนี้ผมก็ต้องอยู่ในนี่แหละคู่หนึงครับบ่เป็นบนก็เป็นล่างหมอเด้อไอ้เพิ่นวิ่งเอาไหมแต่ถ้าเพิ่นบ่ชอบที่ผมมันจับไว้ให้เด้อ
ครับผม
ครับครับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ได้หมอ
งั้นว่าอาจารย์หาขอบคุณหลายๆครับผม
ได้ล่ะอีกทุกคนแม่ขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่านะครับอาจารย์ชูชัยไข่มาแล้วไปตื้อเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ รัฐบาลไทยเด้อครับตัวเนี้ย
ประมาณ
อ่านะครับวิ่งคือศูนย์กับสองนะครับบนราง จับมาคือศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ดเด้อนะครับ ส่วนเลขสามตัวอาจารย์ให้มาเป็นสองหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเด้อนะครับ มีเห็นว่าบ่มักเพิ่นจับให้ให้จับว่าเลขวินเพิ่นก็ได้เพิ่นว่า มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดมีห้านะครับกับประมาณนี้สำหรับเลขวินของอาจารย์ชูชัยเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
แสดงว่างวดนี้เพิ่นมักศูนย์หนึ่งวันเนี่ยเพิ่นน่ะวงศูนย์สองศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็สองหกคนนี้เนาะไม่ตื่นเป็นแนวทางของอาจารย์ชูชัยรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามักน้ำเพิ่นเนาะอ่ะนะครับขอบคุณหลายๆอาจารย์ชูชัยเพิ่นก็แบ่งปันเฮานะครับก็ถือว่าเลขงามอยู่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม เออนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะพี่น้องมักนับตัวใดกันลองคัดสรรเบิ่งเอาตัวนะครับ ตรงกับความฝันเนาะบ่
ค่ะ
หรือหลายอาจารย์มีตัวใดซ้นกันบ่สิกับพิจารณาเอาเนาะไปตัวเอง
ค่ะ
เลขคำนวณก็ดีอย่างหนึงดีว่ามันมีสติรองรับ
ค่ะ
มันมีสูตรที่เฮ็ดมาเพิ่นเฮ็ดมานี่เพิ่นบ่แม่นว่าเฮ็ดมั่วๆเด้เพิ่นต้องมีสติเด้แม่ตุ้ย
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเบิ่งว่ามันเคยเข้าดีบ่เคยเข้าหลายบ่เลขวิ่งเขาบ่สินะขอขอดีของคำนวณมาเถอะนะครับ คือกระเจ้าใส่วิทยาศาสตร์ อย่างหนึ่งมาวิเคราะห์เด้
ซุมื้ออาจารย์คำนวณหลายเนาะหลายเด้
ครับก็ดีเนาะเอาไปทางเลือกกันเลยพี่น้องเอ้ยนะครับมารวยก็มีเรื่องคนฝันแม่นเนาะ
ค่ะ
คำนวณแม่นก็ยังมีเนาะ
คำนวณแม่นก็ยังมีค่ะ
ครับก็หามาฝากมาตอนสิเลยพี่น้องเอ้ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องนึงก็แล้วครับ
ค่ะ
ช่องมารวยช่วยได้นะครับ
แม่ตุ้ยรวยละวันค่ะ
นะครับก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยววันนี้ก็จะพยายามตามให้เนาะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเนาะ
เลขความฝันบ่
ก็ฝันใกล้แล้วใกล้เลขง่ายออกแล้วนะครับก็สิฟ้าวหาลงให้นะครับ ผู้ใดฟันแม่นผู้ใดฟันดีนะครับส่วนนี้ก็เล่ามากกันเล่ากับเขาดีกันนะ
ค่ะทั้งไทยทั้งลาวเข้าดีเนาะ
เออถ้า อืมสมมติ FC ก็อยากเรียนเพื่อนบ้านดีอยู่หาให้กันเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะเพื่อนบ้านมันก็มันนั่นเนาะมันออกดูนะ
เอาดูกับพ่อเรียนนี่ดอกเอ้าพี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับ เอาเบิ่งเทียนหนึงครับสำหรับเลขอาจารย์ชูชัยเอาไปตื้อเราเลยครับ
เลขอาจารย์จุ้ยฉายเพิ่นให้วิ่ง วิ่งศูนย์กับสองบนล่าง จับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ดจับสามตัวเพิ่นให้มาสองคู่ก็มีสองหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเพิ่นให้วิ่นศูนย์มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดเลขวิ่นค่ะ
อ่าให้โชคดีมีชัยเด้อนะครับจับตัวได้ไกลถือขอให้ปังสำหรับอาจารย์ชูชัยเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับให้กำลังใจทั้งช่องแต่ดิฉันหาแต่ละทางดีๆมาฝากมาต้อนนะครับทั้งคนฟันแม่นเรื่องสูตรคำนวณแม่นๆเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จนฮอดมือหวยออกเนาะ
ค่ะ
ยิ่งใกล้ออกยิ่งแม่นได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
ว่าแม่นว่ายิ่งใกล้ออกว่าแม่นเด้อนะยิ่งใกล้ออกยิ่งแม่นเนาะคนฟันแม่นก็สิแม่นช่วงท้ายๆนี่แหละอ่ะ
บางคนเขาเจ้ามักฝันแม่นแต่ท้ายก็มีเนาะ
เออเนาะแม่นตัวส่วนใหญ่ฟันแม่นละท้ายส่วนใหญ่คนฟันต้องวันแม่นก็มีส่วนหน่อยเด้
ค่ะ
ตัวคนฟันแม่นมือสุดท้ายมือเราใกล้ออกนี่หลายนะครับส่วนใหญ่เอาก็ติดตามดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ